ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ เอส เอส ซี service Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมา Apply หรือมา DIY แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแอร์บ้านในส่วนปัญหาที่เกิดจากคอยล์ร้อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นของยี่ห้อ DAIKIN นะครับ อาการที่เกิดนะครับที่เกิดมาจากเจ้าแมกเนติกตัวนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเปิดแอร์แล้วเนี่ยพอสามนาทีคอยล์ร้อนต้องทำงานถูกไหมครับ แต่คราวนี้ ช่างอาจจะเจอปัญหาที่ว่าพัดลม ทำงานแต่คอมไม่เดินนะครับ หรือกลับกันพัดลม เดินแต่คอมไม่ทำงานนะครับ หรือทั้งคู่เลยครับ ทั้งพัดลมทั้งคอมเนี่ย ไม่ทำงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาช่างไปเช็คแล้ว แล้วปรากฏว่าพิสูจน์แล้ว ปรากฏว่าเจ้าแมกเนติกตัวเนี้ย คอยขดลวดขาด หรือหน้า contact เนี่ยอาจจะไหม้หรืออาจจะไม่ต่อถึงกันนะครับ คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่า ถ้าแมกเนตอ่าถ้าเจ้าแมกเนติกของ DAIKIN ตัวนี้เนี่ยมันเสียเนี่ยเราจะสามารถใช้แมกเนติกธรรมดาแบบนี้นะครับ ทดแทนได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือได้ครับนะฮะสามารถที่จะทดแทนได้ นะ ปัญหาที่เกิดเนี่ยเวลาเราไปซ่อมนะครับ อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาแบบเนี้ยเราอาจจะหาอะไร เดิมของตัวเนี้ยไม่ได้ นะครับ หรือบางครั้งลูกค้าก็อยากจะอาจจะบอกว่าเออช่วยเออช่วยแปลงให้หน่อยได้ไหม คือไม่อยากเสียเงินเยอะว่างั้นเถอะนะครับ เศรษฐกิจมันไม่ดีนะ ก็เราเป็นช่าง นะครับ บางครั้งถ้าเราทำได้เราก็ก็ช่วยเขาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาโอเคว่าอยากจะใช้ของแท้ เอามาใส่เนี่ยก็ให้เขารอหน่อยนะครับนะ กรณีมันเป็นแบบนั้น นะอย่างเย็นค่ำแล้วเนี่ยเราไปซื้อไม่ได้ หรือ ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แอร์ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีนะครับซึ่งส่วนใหญ่ หลายๆท่านก็พกนะครับเอาไว้เป็นอะไหล่พวกนี้เราก็สามารถเอามาทดแทนได้เลยนะครับ นะ วิธีการที่เราจะเอามาทดแทนเราก็ต้องเข้าใจ ในตัวของเจ้าแมกเนติกกันก่อนนะครับว่า องค์ประกอบของ Magnetic Contactor เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ในคลิปก่อนๆก็มีท่านๆลองค้นหาดูนะฮะนะแล้วดูในส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างแต่นี้จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ Magnetic Contactor นะครับไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ นะครับจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักใหญ่ๆนั่นคือส่วนที่อยู่กับที่ หรือส่วนที่เป็นขดลวดนะครับเราจะเห็นนะครับเนี่ยขดลวดนี่คือส่วนที่อยู่กับที่นะครับขดลวด นะถ้าเป็นของ DAIKIN เราก็จะเห็นนะครับว่า DAIKIN เขาจะเขียนไว้เลยครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นั่นคือขดลวดนะครับ เป็นส่วนที่อยู่กับที่ นะครับแล้วก็พอตัวมันเนี่ยขดลวดได้รับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กทำให้อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เคลื่อนที่ได้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่ก็คือหน้า contact เป็นส่วนที่เคลื่อนที่ได้ครับ พอขดลวดได้รับไฟเกิดสนามแม่เหล็กมันก็จะดูดหน้า contact เข้าหากัน นะฮะเพราะฉะนั้น หน้า contact ก็เปรียบเสมือนเป็นสวิตช์นะครับให้ไฟผ่านไปได้นะครับจากฝั่งหนึ่งผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับตรงนี้ ท่านพอเข้าใจนะครับ นะ นั่นคือองค์ประกอบของเจ้า Magnetic Contactor ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น แม็กมีเสียง แม็กเงียบนะฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเอาเฉพาะแบบที่เป็น magnetic นะครับเป็น mechanic นะฮะไม่ใช่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับอันนี้คือส่วนแรก นะ ส่วนที่สอง ก่อนที่เราจะไป ทำการเปลี่ยนเนี่ยจาก magnetic ธรรมดามาแทน magnetic ของ DAIKIN เนี่ยเราก็ต้องเช็คให้แน่นอนก่อนนะครับว่าเจ้าคอมเพรสเซอร์ นะครับใช้ได้ นะครับทำงานเป็นปกติ พัดลมระบายความร้อน ยังทำงานเป็นปกติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะฮะ และที่แน่นอนครับคุณก็ต้อง ลืมไปก่อนนะครับว่า ไอ้พวกเนี้ย มันต่อกันยังไงเดี๋ยวเรามาไล่กัน บางท่านต้องใช้แบบว่าถอดสายเส้นหนึ่ง แล้วใส่สายใหม่เข้าไปถอดสายเส้นหนึ่ง แล้วใส่สายใหม่เข้าไปอันนั้นเราอย่าไปใช้แบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณจำไม่ได้เนี่ยหรือคุณถอดแล้วคุณลืมเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับแต่ถ้าคุณถ่ายรูปไว้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรามาต่อกันแบบนี้ดีกว่าโดยแยกเป็น ขั้นเป็นตอนนะครับเรามาเริ่มกัน ครับในขั้นแรกเราก็มาดูเรื่อง การต่อไฟก่อนนะครับการต่อไฟเบื้องต้น นะครับ แต่สำหรับ DAIKIN ตัวนี้ไฟจะเข้าที่คอยล์ร้อนก่อนนะครับเรามาดูกันนะฮะเรามาค่อยๆไล่กัน นะจุดแรกเราจะเห็นว่าถ้าเกิดไฟ แหล่งจ่ายไฟเนี่ยมาเข้าที่คอยล์ร้อนเราจะเห็นว่า connector เนี่ยจะมีอยู่หลายจุดอย่างน้อยก็ห้าจุดนะเราดูนะครับนะเราจะเห็นนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม L N นั่นก็หมายความว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เส้นลายเข้าที่นี่นะครับที่ L เส้น neutral เข้าที่ N และเราก็จะเห็นว่ามีการจ้ำสายนะครับดูเส้น L นะครับเส้นไฟเนี่ยก็คือสายสีแดง ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับสีแดงก็จะจ้ำมาที่หมายเลขหนึ่ง ได้นะครับนะฮะ จากนั้นเรามาดูเส้น N นะครับคือเส้น neutral ก็จะจ้ำ มาเข้าหมายเลขสาม เพราะฉะนั้นเจ้าจุด หนึ่งกับสาม ก็คือจุดที่เอาไฟไปจ่ายให้กับคอยล์เย็นนะครับ นะแล้วเรามาดู neutral อีกเส้นหนึ่งนะครับ neutral อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะต่อจ้ำนะครับโดยใช้เป็นเส้นสีขาวถ้าเป็นของ DAIKIN เนี่ย มันจะใช้เป็นสีขาว ต่อไปเข้ากับขดลวดข้างหนึ่งของแมกเนติกเห็นไหมครับนะฮะ นะเราให้ดูนะครับมาต่อที่เส้นหนึ่ง ของแมกเนติก นะครับนั่นคือเอา neutral มารอไว้ที่ขดลวด นะ เพื่อที่จะรอนะ รออะไรรอไฟ control นะครับนะเห็นไหมครับว่าหนึ่ง สามเนี่ยเราจ่ายไฟไปให้ที่คอยล์เย็น พอเรากดรีโมทคอยล์เย็นทำงานไม่เกินสามนาทีหรือห้านาทีเนี่ย คอยล์เย็นก็จะส่งไฟเส้นลายนะครับหรือเราเรียกว่าเส้น control เนี่ย มาที่หมายเลขสอง นะครับมันก็จะไปคบ กับขดลวดเห็นไหมครับเจ้า DAIKIN เนี่ยจะใช้สายสีขาวบ่งบอกถึง control หรือไฟที่มา ขับขดลวดให้ทำงาน magnetic หน้า contact ก็จะต่อ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราลองศึกษานะฮะ ต่อไปเราก็มาดูที่จุด บนแมกเนติกนะครับ ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะไฟจะมารอ ที่ฝั่งหนึ่ง นะครับของเจ้าแมกเนติก DAIKIN เห็นไหมครับนะเพื่อที่จะรอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปหาโหลด ถ้าเราพูดถึงถ้าเป็นแมกเนติกธรรมดา เราก็จะเห็นภาพได้ง่ายๆก็คือไฟมารออยู่ที่นี่ ทั้ง L ทั้ง N นะครับเพื่อที่จะรอให้ขดลวด ทำงาน นะหน้า contact ก็จะดูดติดกัน ไฟก็ข้ามไปเลี้ยงโหลดได้ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็เป็นจุดที่สามนั่นคือจุดต่อโหลด โหลดในที่นี้ก็หมายถึงเจ้าคอมเพรสเซอร์กับพัดลมระบายความร้อน เราจะเห็นนะครับว่า เราเคยพูดกันไปแล้วว่าการต่อวงจร ของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์ระบายความร้อนก็คือการต่อมอเตอร์แบบ capacitor มอเตอร์นะครับ ทวนอีกนิดนึงนั่นก็คือ หัวหลัก C หรือ Common เนี่ย เราให้ไฟเส้นลายนะครับส่วนหัวหลัก R หรือเส้น R เนี่ยเราก็ให้ไฟเส้น neutral ถูกไหมครับ ส่วน C เนี่ยมันก็จะคร่อมอยู่ระหว่าง S กับ R หรือจริงๆแล้วมันอนุกรมนะอยู่ นะกับ อนุกรมอยู่กับเส้นของ neutral นะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูง่ายๆก็คือ C เนี่ยมันคร่อมอยู่ระหว่าง S กับ R เอาง่ายๆนะครับทั้งสองชุดเนี่ยต่อเหมือนกัน แล้วก็เอามาขนานกันมารับไฟในจุดเดียวกัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆรื้อของเดิมออก นะ อย่างที่บอก คุณไม่จำเป็นต้องจำว่าสายไหนต่อกับอะไร คุณแค่ทำความเข้าใจให้ได้ว่าเจ้าแมกเนติกเนี่ยไฟเข้าตรงไหน ออกตรงไหน นะฮะ เพราะว่าถ้าไฟเข้าใช่ไหมครับสองร้อยยี่สิบมารอที่นี่ แอล เอ็น นะครับเมื่อมาทำงาน แอล เอ็น ก็จะมาโผล่ที่นี่ คุณก็เอาแค่เอาโหลดสาย แอล เอ็น ของพัดลมหรือของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์เห็นไหมครับเนี่ยถ้าอย่างตัวเนี้ย อันเนี้ยของคอมเพรสเซอร์ ก็ แอล เอ็น นะครับก็มาเสียบ นะ อาจจะยังไม่เข้าใจตอนนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับเราจะรื้อออกทีละชุด เราจะรื้อชุดโหลดออกก่อนนะฮะนั่นคือมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ นี่คือ ชุดของ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ถูกไหมครับ อ่าอย่างที่บอกนะฮะ อันนี้คือ ลาย นะครับ อันนี้คือ neutral นะคุณเอาสองอันเนี้ยไปจ้ำกับสองร้อยยี่สิบคอมคุณก็ทำงานได้แล้ว โอเคนะครับพัดลมก็เช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะคราวนี้เรารื้อไปแล้วนะครับ ชุดคอมเพรสเซอร์ ต่อไปก็เป็นชุดของ พัดลม นะเห็นไหมครับ นะถ้าคุณดูที่ตัวของ คอยล์ร้อนของ DAIKIN จริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราอาจจะงงเพราะว่ามันมีหัวซ็อกเก็ตนะเพราะฉะนั้น เราก็ apply มันซะหรือ DIY มันซะนะครับโดยการต่อ วงจรของคอมเพรสเซอร์โดยตรงกับมอเตอร์พัดลมโดยตรง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเสียบกับหัวหลักของ แมกเนติกตัวใหม่ นะฮะอ่ะเราลองมาดูต่อ ถอดออกนะครับ อันนี้คือสาย neutral เห็นไหมครับ neutral ถ้าเราดูดีเนี่ยจะมาจ้ำนะครับจุดนี้ ลองไล่ดูนะครับนะก็คือ neutral ข้างหลังนี้ แล้วก็เอาออกนะครับ จากนั้นก็อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ ลาย ก็จะมารับรอรับไฟอยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็เหมือนกับแมกเนติกธรรมดานี่แหละใช่ไหมครับว่าไฟมารอที่ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ ถูกไหมครับ ก็เหมือนกับถ้าแมกเนติกธรรมดาก็คือมารออยู่ที่ฝั่งนี้ทั้ง L ทั้ง N นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็มารอตรงนี้ จะเป็น L เป็น N ก็แล้วแต่ เพราะว่าสวิตช์หน้า contact แต่ละตัวเนี่ยมันแยกอิสระออกจากกันนะครับ สวิตช์ใครสวิตช์มัน คุณต่อให้ให้ตรงนะฮะหนึ่งก็คู่กับสอง ห้าก็คู่กับหก นะฮะแบบนั้น อ่าตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฟเข้าเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามันออก เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแมกเนติกถูกต้องไหมครับ อ่ะเริ่มจากเส้นลาย สีแดง ถอดเลยครับ หนึ่งเส้นออกไปแล้วนะครับ นี่คือสาย เส้นลายนะครับ เห็นไหมครับ หมายเลขหนึ่ง จ้ำมาจากลายนะ เราจะเห็นว่ามันจ้ำอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ นะเส้นสีแดง โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ถอด neutral ออก นะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายอีกเส้นหนึ่งที่ผ่านฟิวส์มา ครับ เราก็ถอดออก ส่วนเส้นสีขาว นี่คือสาย control นะครับ ที่รับไฟ สองร้อยยี่สิบ เส้นลายมาจากตัวใน นะครับ ก็คือเสียบขดลวดอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น เราถอดแมกเนติกออกมาแล้ว เห็นไหมครับ แมกเนติกตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะ DAIKIN จะมีเจ้าแมกเนติกเนี่ยสองแบบ นั่นคือขดลวดแบบ เอ ซี กับขดลวดแบบ ดี ซี นะฮะ ถ้าเป็นขดลวดแบบ ดี ซี เขาจะเขียนแล้วก็กำหนดไว้เลยว่าเป็น ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เช่นเดียวกัน โดยผ่านไดโอดนะครับ ดี อาร์ ยู หก นะ เป็นไดโอด Rectify ทำให้เป็นไฟตรงนะครับ แล้วมาจ่ายให้กับขดลวดนะฮะ คราวนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าเหลือแต่จุดต่อให้เราเห็นนะ เราก็มาลองดูครับ มาลองแยกดูนะฮะ เราจะแยกนะนะครับ เราจะเห็นนะครับ ทวนให้อีกหน่อยนึง นี่คือไฟเข้าคอยล์ร้อน main นะฮะ main main เส้น line main เส้น neutral นะครับ แต่ละเส้นก็จะจ้ำเข้าไปนะครับ line จ้ำเข้าหมายเลขหนึ่ง neutral จ้ำเข้าหมายเลขสาม จุดนี้อย่างที่บอกคือไปจ่ายให้กับตัวในหรือคอยล์เย็นนะครับ พอตัวในคอยล์เย็นได้แล้วเนี่ย ก็จะส่งไฟเส้น control ที่เราเรียกว่าไฟ control มา ซึ่งไฟ control เนี่ยมันก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เส้นลายนั่นเองนะฮะ อย่าลืมว่าที่ แมกเนติกของ DAIKIN ตัวเดิมเนี่ยเขามี neutral เนี่ยมาต่อไว้อยู่แล้ว นึกออกใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเส้น neutral เนี่ยมาต่อไว้ที่ขดลวดข้างหนึ่ง อย่าลืมนะครับ คุณสังเกตนะ ขาขดลวดของแมกเนติกของ DAIKIN เนี่ยคุณจะเห็นว่าสีมันต่างกันเห็นไหมครับ สีมันจะต่างกัน ขาอื่นเป็นทองแดง แต่ขาของขดลวดเนี่ยจะเป็นสีเงินนะฮะ ง่ายๆ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปดูที่วงจรนะครับนะถึงจะดูข้างบนก็ได้ครับ เขาจะเขียนไว้ว่า เอ หนึ่ง เอ สอง นั่นคือขดลวดนะครับ เห็นไหมครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะฮะ นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือนะครับนี่ เอ หนึ่ง เอ สอง เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มาเริ่มต่อกันนะเริ่มจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มารอเพื่อที่จะจ่ายให้กับโหลดนะครับนะอันนี้คือแมกเนติกแยกออกได้แล้วใช่ไหมครับขดลวดนะครับนี่คือขดลวดนี่คือชุดหน้า contact คุณจะให้ไฟเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับสองร้อยยี่สิบจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้จะเข้าฝั่งนี้ก็ได้อ่ะเรามาเข้ากันเลยนะครับ เส้นลาย คือเส้นสีแดง นะครับเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับลายเห็นไหมครับเนี่ยลาย หมายเลขหนึ่งจ้ำกับลายเส้นนี้ก็คือลาย ก็เสียบเข้าไปคุณจะให้ข้างไหนเป็นลายข้างไหนเป็น neutral คุณเลือกเอาได้เลย นะเสียบเข้าไป ต่อไป neutral นะครับ ก็คือหมายเลขสาม หมายเลขสามนะ นะครับหมายเลขสามก็คือจ้ำมาจาก neutral เห็นไหมครับนะ จ้ำมาจาก neutral เส้นนี้จ้ำมานะครับก็ต่อเข้าไป อีกข้างหนึ่งของ อ่าคราวนี้นะครับเราเห็นแล้วนะครับจุดแรกที่เราต่อนั่นก็คือ จุดต่อไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่จะไปเลี้ยงโหลดนั่นก็คือมอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์พัดลมนะฮะ คราวนี้ จุด neutral เนี่ยของขดลวดเนี่ยนะฮะขดลวดเนี่ยถ้าดูของเดิมเมื่อกี้เราจะเห็นนะฮะว่าเขาต่อ neutral รอไว้ เราก็พ่วงเส้น neutral มารอไว้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมหาสายไฟแป๊บหนึ่ง เราจะใช้สายสีน้ำเงินแทน neutral นะครับนะ neutral ตรงนี้เป็นสีดำถูกไหมครับ เราก็ จ้ำเข้าไป นะฮะ ดูตามช้าๆนะครับ นะรับรองว่าผมว่าทำได้ครับนะฮะ ก็เสียบเข้าไป เสียบแล้ว เราก็ เข้าขาข้างหนึ่งของขดลวด นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขดลวดเนี่ยก็มี neutral มารออยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เราก็ เอาสายสีขาวถูกไหมครับสายสีขาวเส้นนี้ก็คือสายที่ได้ไฟ control มาจากตัวใน ก็เสียบเข้าไป อันนี้คือชุด ถัดมา นี่คือชุด control ถูกไหมครับตอนนี้ control พร้อมที่จะทำงานแล้ว ถูกไหมครับไฟสองร้อยยี่สิบก็พร้อมแล้วที่จะจ่ายไปให้โหลด ง่ายไหมครับ นะฮะ ตามไปช้าๆนะครับนะค่อยๆดูชุดแรกสองร้อยยี่สิบเห็นไหมครับ มาจากจุดต่อ สองร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งลายสาม neutral หนึ่งลาย เข้าที่ magnetic ข้างหนึ่ง neutral เข้าที่ magnetic อีกข้างหนึ่งนะครับตอนนี้เรามีพร้อมแล้วนะครับสำหรับไฟที่จะจ่ายไปให้โหลด นั่นก็คือมอเตอร์ อ่า คอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์ พัดลมระบายความร้อนนะ เดี๋ยวนี้เราดึงออกก่อนเลยจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับ คุณจะเลือกต่ออันไหนก็ได้นะนะฮะเดี๋ยวนี้เอาออกก่อนคุณจะได้ไม่งงนะครับ นะอ่ะเราได้แล้วสองจุด จากนั้นเราก็เอา ไฟนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าคอมที่เราเตรียมไว้นะฮะเรามีสายอยู่แล้วเห็นไหมครับ อ่าทวนอีกนิดนึงเห็นไหมครับ ลายเข้าที่หัวหลัก C นะครับนะที่เส้นสีดำนี้ ส่วน Common ก็คือเส้นสีขาวนะครับ C ก็คอมอยู่ระหว่าง S กับ R นะเราก็จะได้สองเส้นที่เป็นหัว เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เส้นลายนะครับก็เข้าที่ line neutral ก็ R ต่อเข้าไปเส้นสีขาว นะครับ ตอนนี้มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ก็พร้อมแล้วที่จะทำงาน นะครับ นะดูพอเข้าใจนะครับไม่เข้าใจยังไงก็ลองค่อยๆ replay กลับไปดูใหม่ นะจากนั้นเราก็จะต่อ พัดลมนะครับเห็นไหมครับพัดลมก็จะมี line neutral เช่นเดียวกัน ก็เสียบเข้าไป line neutral โอเคนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเสียบ อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการต่อแมกเนติก ธรรมดา นะแทนแมกเนติกของ DAIKIN เนี่ยก็ต่อได้ในลักษณะนี้นะฮะอ่ะลองดูนะครับ จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ จุดไฟเข้า นะครับ ก็มาจาก Connect ด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้า นะฮะ ดำลาย แดงอ่าแดงลายดำ neutral นะครับ ก็ เราก็จะเห็นว่า อันนี้คือ line neutral แล้วเราก็จะ jump neutral นะฮะเส้นหนึ่ง นะครับนะ jump neutral นะครับเส้นหนึ่งสายสีน้ำเงินเห็นไหมครับจัมเข้าที่ขาขดลวด ของแมกเนติก ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ไปรับ ไฟ control จากตัวใน จากนั้นพอทำงานแล้วโหลดเราก็ต่อไว้ใช่ไหมครับอย่างละชุดมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ นะชุดหนึ่ง ครับมอเตอร์พัดลมชุดหนึ่ง เราลอง มาต่อไฟ นะครับลองดูซิว่ามันทำงานได้จริงหรือไม่ นะครับ เราจะทำการทดสอบนะครับโดยการสมมุติว่า เมื่อเราเปิดแอร์แล้ว ตัวในส่งคำสั่งมาให้แมกเนติก นะครับ เริ่มการทดสอบนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้แมกเนติกธรรมดาเนี่ยมาทดแทนแมกเนติกไม่ว่าจะเป็นของ DAIKIN ของมิตซูบิชิหรือของยี่ห้ออื่นๆที่เราไม่สามารถหา แมกเนติกตัวเดิมมาทดแทนได้นะครับโอเคครับ การต่อ การ DIY การต่อแมกเนติกก็คงจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับสงสัยประการใดยังไง โทรมาคุยกันได้เลยที่ ศูนย์ แปด สี่ หก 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 สาม สาม สอง แปด นะครับนะยินดีเสมอที่จะคุยด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ ก่อนจากกันขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านทุกทุกท่านทุกทุกคนตลอดไป ขอบคุณครับสวัสดี